เราช่วยกันดูแล แต่ไม่ใช่ลูกสามคนที่ได้แต่แลดู
พอเป็นเรื่องมรดกเนี่ยว้าวุ่นกันทุกบ้านจริงๆนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งวุ่น
โอ้ยไม่ต้องเยอะพี่นี่น้อยๆก็เคยวุ่นมาแล้วผมเคยเจอมาแล้ว
อ่ะจริงดิอาจารย์
เออเงินประกันสังคมสามหมื่นหลังจากตายไปแล้วข้างหลังบ้านว้าวุ่นชิบหายเลย
<chuckles> อืม โอ้โห
เออทีนี้โอเคเรามาดูไอ้ประเด็นที่ว่าเนี่ยว่าเยอะๆแล้วว้าวุ่นนี่ประเด็นไหนแล้วเนี่ย
มาจากเรื่องที่กำลังดราม่าอยู่นี่แหละครับ หมื่นล้านเลยนะ
อืมไอ้นี่ยังไงก็ต้องว้าวุ่นแหละครับหมื่นล้านเนี่ย <laughs> ครับ
โอ้โห
เออนี่ประเด็นเป็นที่มาที่ไปยังไงประเด็นนี้
คืออ่ะง่ายๆ ลูกสี่คนได้คนเดียวคือคนโต
อีโอ้เรียบร้อยเลยครับถ้ารู้อย่างนี้แน่นอนในที่เหลือคงคงคงยากที่จะยอมนะ
ใช่ครับ อีกสามคนก็โอ้โห
เออ
ออกมาซัดกันนัวยิ่งกว่าการเมืองอีกอะ
ที่จริงเรื่องประเด็นเรื่องการจัดการมรดกก็เป็นหนึ่งในส่วนของแผนการเงินที่เราวางให้กับลูกค้าอยู่แล้ว
ใช่ครับ
คนที่วางแผนกับเราหนึ่งได้ต้องจัดการเรื่องการมรดกซึ่งหลายๆคนมองว่ามรดกเนี่ยมันต้องรอมีเยอะก็จัดการตอนนี้ไม่มีอะไรให้มีต้องจัดการไหม <laughs> โอเควันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันก่อนคุยอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้ครับ
มาคุยเรื่องมรดกที่เราคุยเรื่องคำว่ามรดกจริงๆนะถ้าเอาภาษากฎหมายจริงๆเนี่ยคำว่ามรดกจริงๆมันต้องรอเจ้าทรัพย์ก็ตายก่อนถึงจะเรียกมรดก
อืม อืม
ถ้ายังไม่ตายยังไม่เป็นมรดกนะเป็นเป็นยังเขายังเป็นเจ้าของอยู่แหละนี่ขณะที่ยังอยู่อยู่พ่อแม่ยังอยู่เนี่ยสินทรัพย์ทุกอย่างยังอยู่ในกรรมสิทธิ์พ่อแม่ถูกไหมหรือกรรมสิทธิ์เจ้าทรัพย์คนนั้นแหละนะแต่ผัวหรือเมียก็ตามดังนั้นเมื่ออยู่ในสิทธิ์เขาแน่นอนตามกฎหมายเขามีสิทธิ์ให้ใครก็ได้นะก็ตอนเขายังอยู่นะแต่ถ้าเขาพอเขาไม่พอเขาไม่อยู่แล้วก็ไปไล่ตามประมวลกฎหมายมรดกว่าทายาทโดยธรรมตามลำดับชั้นใครได้
หกลำดับ
เออมันจะมีไล่มาทีนี้ก็จะมีว่ามีพินัยกรรมกับไม่มีพินัยกรรมอีกมาเกี่ยวข้องอีก
ใช่
เออถ้ามีพินัยกรรมจะมีผลอะไรไม่มีพินัยกรรมจะมีผลอะไรแล้วหลายๆคนไม่ทำพินัยกรรมเอาไว้เรื่องหนึ่งพอตายเสร็จยุ่งอันนี้ว้าวุ่นไอ้ข้างหลังนี่ซัดกันไปก็หลายๆตระกูลก็เป็นเขาเรียกว่าเปิดสงครามภายในตระกูลกันเลยนะ
โอ้โห อันนี้นี่สาวไส้ออกมาให้กากินกันเลยอะ
ร้อยสามสิบสี่ ล้านที่ก่อนหน้านี้ลูกสามคนสงสัยว่าเฮ้ยเงินมันไปไหนทำไมถึงถูกถอนออกไปในช่วงที่พ่อไม่สบาย วันนี้คุณแม่ถามกลับเรื่องเงินเนี่ยทำไมไม่ย้อนคิดถึงสิ่งที่พวกคุณทำลงไปบ้าง เพราะก่อนหน้านี้ลูกสามคนเบิกเงินจากแม่ไปสร้างบ้านคนละสิบล้าน
เงินหนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านเป็นเงินกองทุนมีการเบิกถอนออกไปครั้งหนึ่งสามสิบล้านสี่สิบล้านแล้วหาคนเบิกถอนไม่ได้พูดออกมาเป็นในๆนะฮะสุดท้ายแล้ววันนี้อาจารย์ปราณีซึ่งเป็นแม่วันนี้เขาบอกว่าเงินหนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านเหรอจริงๆแล้วเนี่ยลูกชายมีการเบิกไปอย่าลืมนะฮะครอบครัวนี้ มีสถานศึกษาอยู่สามแห่งโรงเรียนอนุบาลวิทยาลัยแล้วก็มหาวิทยาลัยซึ่งในเนื้อที่ตรงนี้บ้านลูกชายวันนี้อาจารย์ปราณีบอกบ้านลูกชายก็อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นแหละอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับโรงเรียนเลยแล้วก็มีการเอาเงินให้กับลูกชายแต่ละคนไปสร้างบ้านคนละสิบล้านสิบล้านสิบล้าน หลังจากนั้นมันก็ใช้เงินก้อนนี้แหละในการหมุนเวียนเงินมันเริ่มลดลงลดลงพอเขามาตรวจสอบบัญชีปลายปีบอกเอ้า เงินที่ลดลงไปเนี่ยมันไม่ได้ใช้ในการดำเนินธุรกิจแต่มันไปใช้ส่วนตัว ถึงแม้ว่าลูกทั้งหมดจะเป็นผู้บริหารของโรงเรียนอนุบาลวิทยาลัยมหาวิทยาลัยก็ตามแต่พอมีบัญชีเข้ามาตรวจสอบอันเนี้ย มันจะขาดสภาพคล่อง อาจารย์ปานีก็เลยบอกก็เลยต้องเอาเงินกองทุนของพ่อไงหนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านเบิกออกมาเพื่อมาเติมใส่เข้าไปในธุรกิจนั้นที่พวกคุณคุณเป็นผู้บริหาร
อืม
เราช่วยกันดูแลแต่ไม่ใช่ลูกสามคนที่ได้แต่แลดู เราดูแลค่ะดูแล จริงจังแต่ลูกสามคนเนี่ยมาแลดู นะคะแล้วก็จะเข้ามาบ้านตลอดเวลา เข้ามาจัดฉากเข้ามา บันทึกเทปเข้ามาบันทึกภาพเอาไปใช้ในศาลซึ่งดิฉันก็สั่งแล้วบอกว่าอย่านำไปใช้ในศาลมันเป็นเรื่องของครอบครัวของบ้านเราเอาไปเปิดเผยได้อย่างไร เออแล้วก็มาทุกครั้งก็จะมาอืมพาลูกพาตัวเองมานะคะวันนั้นดีใจที่เขามาจะบอกว่ามาสวัสดีปีใหม่แล้วก็ดีใจเนาะความที่เป็นแม่เป็นย่าแล้วรูปแล้วก็มีการพูดอะไรต่ออะไรเนี่ยที่ท่านเห็นในคลิปนั่นนะคะเป็นอย่างนั้นนะนะคะเราบอกว่าใช้ไม่ได้เลยลูกสามคนแต่เราไม่คิดว่าจะมีกลยุทธ์แบบนี้เกิดขึ้น ในเรื่องของการเอ่อ อยู่มาของลูกห้าคน แต่ปรากฏว่าตอนระยะหลังลูกสามคนนะคะเหมือนเหมือนเหมือนเป็นปลวก แทะกินไม้ต้นไม้ที่เราสร้างมานะคะปลูกมา จนจนเกือบจะหมดทุกต้น นะคะสามต้นนี่เกือบหมดแล้วนะคะ โดยมีปลวกคือบรรดาสะใภ้ของทั้งสามคนมารวมกันกัดกิน จนไม่มีสมองที่จะแยกแยะสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิดได้ดังนั้นแม้จะเหลือเสาเพียงต้นเดียวก็ยังมั่นใจว่าจะประคับประคองให้กิจการที่มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของดิฉันและอาจารย์มุกวงศ์ชวลิตกุลอยู่รอดปลอดภัย ดีกว่าให้เสาทั้งสามต้นที่โดนกัดกินจนไร้สมอง มาค้ำให้เสียสมดุลจนพังทลาย จนเสาดีๆต้นอื่นพลอยล้มไปด้วย
ออกมาเป็นมรดกแล้วคราวนี้เปิดแล้วปรากฏว่าแม่นี่ยกให้ไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ ให้ลูกชายคนโตคนเดียว
เออโอเคจริงๆมันจะแยกเป็นสองเรื่องนะครับบางบางทีการจัดการมรดกเนี่ยมันลำบากตรงนี้ครับตรงที่อย่างเราเคยเจอเคยวางแผนได้แล้วอย่างอย่างคุณหมอท่านหนึ่งอายุก็ล่วงเลยมาหกสิบละหกสิบกว่าแล้วแกก็มีเปิดคลินิกนะเปิดคลินิกคลินิกก็ไม่ได้เล็กๆนะใหญ่อยู่แล้วทีนี้พอเปิดคลินิกเนี่ยลูกมีสองคนคลินิกที่ลูกลูกคุณหมอสองคนเนี่ยคนหนึ่งมาเป็นหมอแล้วก็มาดูแลคลินิกอยู่ตัวนี้คนหนึ่งไม่ได้เป็นหมอแกบอกว่าจะจัดการยังไงให้มันแฟร์กันจะยกให้ครึ่งหนึ่งก็ไม่แฟร์กับคนที่บริหารอยู่
อือฮึ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออยกให้ไม่เท่ากันต้องสัดส่วนยังไงดีอะครับ
อืม
ถูกไหมไม่ให้เลยได้ไหมคนที่ไม่เกี่ยวคลินิก
อืม
<laughs> มันเป็นโจทย์ที่ไม่มีสูตรตายตัวเรื่องนี้นะครับไม่มีในอินเคสอย่างคดีแบบนี้นะครับคดีที่เพิ่งเกิดขึ้นมันไม่เป็นคดีที่เรามีปัญหาฉากกันอยู่ในในตระกูลเนี่ยเขาบอกว่ามีแค่คนเดียวที่ทำธุรกิจในลูกสี่คนใช่ไหม
ทำอะทำหมด แต่ว่าทำจริงจังคนเดียว
เดี๋ยวทำจริงจังแค่คนเดียวเห็นไหมแต่ต้องเหมือนว่าอีกอีกสามคนก็คล้ายๆก็ว่าจะนั่งมีตำแหน่งตำแหน่งไปถ้าตามความหมายเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
เออก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะแบ่งให้กันทุกคนมันจะดูไม่แฟร์ในสายตาของเจ้าของนะเจ้าของมรดกเจ้าของทรัพย์เนี่ยนั้นเรื่องการจัดการมรดกพวกนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าซับซ้อนและละเอียดอ่อนพอสมควรซึ่งแน่นอนเรื่องนี้เขาตัดสินไปเรียบร้อยแล้วหมายถึงว่าตัวของเจ้าทรัพย์อาจจะตัดสินเรียบร้อยแล้วเลยทำพินัยกรรมยกให้แค่คนคนเดียวเอาไว้และคำถามว่ามันยังมีประเด็นเรื่องจากการมรดกที่มีปัญหาอีกมากมายหลากหลายนะเช่นยกตัวอย่างง่ายๆคนที่มีทรัพย์สินมรดกเยอะๆหลายพันล้านหลายร้อยล้านก็ตามนะหรือหมื่นล้านแบบนี้นะครับก็กังวลอยู่หนึ่งเรื่องหนึ่งตรงที่ว่าถ้ารอตายแล้วก็ยกเป็นมรดกเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งเข้าไปเกี่ยวข้องที่เรียกว่าภาษีมรดกอีก
มีสรรพากรมาเป็นทายาทอีก มีทนายเข้ามาด้วย
เออได้ เออมีสรรพากรมาเป็นทายาทมีทนายมาเป็นทายาทขอแบ่งด้วยใช่ไหม
อ้าว ทนายจัดการเรื่องให้ก็ต้องจ่ายเขา อะ ก็ นะ
รู้ใจเออในประเทศไทยใช่ไหม
เอ่อจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ
แล้วไหนจะเป็นเรื่องของสรรพากรอีกใช่ปะ
ใช่ครับ
จะมาแบ่งครับทำไงดีถ้าไม่รอถึงวันนั้นมันก็มีกฎหมายเรื่องมรดกอยู่เรื่องหนึ่งตรงที่ว่าถ้าสินทรัพย์ทั้งหลายเนี่ยยกให้ยกให้ในขณะมีชีวิตอยู่ปีละไม่เกินยี่สิบล้านอันนี้ไม่ต้องเสียแต่พอยกให้ปีละไม่เกินยี่สิบล้านมันก็อาจจะมาเข้าข่ายตรงที่เป็นปัญหาตรงนี้ตรงที่ว่าบรรดาทายาทของเราหรือลูกเราเนี่ยนะครับพอโตขึ้นเขาก็ไม่ได้อยู่เฉพาะตัวเขาคนเดียวนะเขาก็จะมีที่ปรึกษาถูกไหม
ใช่ครับ
เออหนุ่มๆก็จะมีสะใภ้มาเป็นที่ปรึกษา ไอ้สาวๆก็มีความถึงจะเป็นที่ปรึกษาใช่ไหมคือว่าแล้วเราเป็นที่ปรึกษาแล้วความคิดก็เริ่มเปลี่ยนใช่ไหมเฮ้ยแบบตัวเรื่องนี้ยอมไม่ได้เรื่องนี้ยอมไม่ได้ก็เข้ามาใช่ไหม
<laughs> โอ้โฮ วุ่นวายครับ
ยันเวลาพ่อแม่พ่อแม่เสี่ยงยกให้ไปตั้งแต่ตอนมีชีวิตอยู่ก็เสี่ยงอีกเกิดให้ไปแล้วเปลี่ยนนิสัยเพราะมีที่ปรึกษายุ่งอีกใช่ปะ
อืม
ยกที่ดินให้ยกให้ไปแล้วเอาไงก็ไปขายเลยไปจำนองเลยเอายิ่งก็นั่งเจ็บปวดตั้งแต่มีชีวิตอยู่เลยคราวนี้ยกเงินสดให้ไปละ
อา
โอนก็แบงค์ให้เลยอ้าวพี่ก็ถลุงสนุกเลยคราวนี้ถ้าเกิดเรียกว่าการบริหารการจัดการการเงินไม่ดีหรือมีที่ปรึกษาที่ที่ไม่ดีเข้ามาในในชีวิตเขาโดยเฉพาะคู่ชีวิตเนี่ยสำคัญครับ
อืม ใช่ครับ
งั้นทางออกจากการมรดกจึงไม่ได้เรื่องง่ายแต่ว่าอย่างก็ตามเนี่ยบางท่านที่เข้ามาปรึกษาตั้งแต่ตอนนี้อยู่ก็จะพอมีทางออกที่มันเรียกว่าทำให้มันง่ายขึ้นทำให้มันเรียกว่าแฟร์มากขึ้นบางท่านเราก็เลือกเช่นจะโอนในพวกเงินสดไปไว้ให้ลูกเลยก็กลัวตัวเองตอนแก่จะไม่มีใช้
หลอนเลยแหละบางคนน่ะ
อืมใช่ไหมจะเก็บไว้ที่ตัวเองก็ตอนตายเอาไงอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีภาษีมรดกมาเกี่ยวข้องเนี่ยเสียดายอีกใช่ไหมตอนลูกรับนี่มีสรรพากรเป็นทายาทก็มีคนนึงก็จะมีสินทรัพย์บางประเภทนะครับเช่นสามารถบริหารจัดการในขณะที่มีชีวิตอยู่ได้เช่นลักษณะคล้ายๆแบบแบบเงินสดนะเป็นเครื่องมือทางการเงินบางประเภทก็คือโอนใส่ชื่อลูกตั้งแต่ตอนตัวเองยังมีชีวิตอยู่นี่แหละเพียงแต่สิทธิสิทธิในการใช้เงินยังอยู่ที่ตัวของพ่อแม่อยู่
อืม
ที่เราเคยจัดการให้กับบางคนไปนะครับก็แล้วแต่บางคนแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเพราะการจัดการมรดกเนี่ยนะครับตอนอยู่ก็เรื่องหนึ่งอีตอนที่จากไปแล้วถ้าไม่ได้ทำอะไรไว้เลยก็เรื่องหมด
นองเลือดเลยนะนั่นน่ะ
เออมีโอกาสเลยแบบนี้ครับต้องมี ทีมที่ปรึกษาที่วางแผนและละเอียดอ่อนบางทีคำนึงแค่ตัวเลขไม่ได้นะต้องคำนึงถึงเรื่องของ feeling ของความรู้สึกด้วย
ยากครับเรื่องนี้
อืมไม่ง่ายไม่ง่ายแล้วบางทีเรื่องของแต่ว่าถ้าจัดการไม่ดีกลับกลายเป็นความหวังดีที่ส่งให้กับทายาทบางคนกลายเป็นหวังร้ายไปเลยนะและบางตระกูลเราจะพบว่าเป็นไงเดี๋ยวนี้คดีมรดกยังไม่จบเลยติดตามบางคดียี่สิบปียังอยู่นะตอนคดีนี้
อืม
ใช่ไหมถ้าใครตามคดีดังๆแถวย่านย่านดอนเมืองทางฝั่งนู้นนะฮะ
คดีเก่าแก่
เดี๋ยวนี้ยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบตรงนี้นะคือไม่รู้ว่าเจ้าเจ้าทรัพย์เกิดใหม่ไปหรือยังนะข้างหลังยังซัดกันไม่จบเลยตอนนี้
อืม
<laughs> นั้นมรดกก็คือหนึ่งในเรื่องของแผนการเงินที่ต้องจัดการแล้วคนที่มีมรดกน้อยทรัพย์สินน้อยต้องจัดการไหมก็ตอบว่าต้องจัดการครับถ้าไม่จัดการก็วุ่นวายเหมือนกันและในบางครั้งถ้าไม่จัดการทรัพย์ของเราที่อุตส่าห์ทำหากินยากลำบากเลยอาจจะตกไปอยู่ในมือของคนที่เราไม่อยากจะให้เขาได้ไปก็ได้
ใช่ครับนี่
อย่าพินัยกรรมไม่ต้องรอทรัพย์สินเยอะนะทำตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยผมทำพินัยกรรมตั้งแต่ตอนผมสมัยทำงานแบงก์มีหนี้มีหนี้เยอะตอนนั้นก็ทำนะไม่ใช่ไม่ทำแต่ว่าทำแล้วตอนยกหนี้ให้รู้เจ้าทายาทจะยอมรับไหมตอนนั้น
<chuckles> กำลังจะพูดเลยว่า บางคนมีหนี้นี่ส่งต่อหนี้ให้ลูกหลาน <chuckles>
แน่นอนคือเวลาที่ที่เขาเรียกว่าทายาทมารับมรดกนะไม่ได้รับแต่มรดกนะหนี้ก็ต้องเอาไปด้วยนะ
หนี้ก็เป็นมรดกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
เคยมีลูกค้าสมัยอยู่แบงก์คนหนึ่งก็เขาตอนตอนนั้นเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่โรงพยาบาลตอนเช้าวันอาทิตย์เลยก็ผู้จัดการแบงก์ก็โทรตามผมว่าเยี่ยมมาช่วยหน่อยเพราะว่าลูกค้าเขาอยากเจอก็ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลเจอบอกเขาอยากเขียนพินัยกรรมที่โรงพยาบาลก็ไปทำพินัยกรรมให้ที่โรงพยาบาลก็นั่งไล่เลยคราวนี้ไอ้แปลงเนี้ยตอนนี้จำนองแบงก์นั้นอยู่จะให้ใครดูแลใครจัดการก็นั่งคิดกันว่าใครควรจะบริหารจัดการเพราะรับไปแต่ไม่ได้รับไปแต่ทรัพย์ไงโฉนดเอาไปมีหนี้แบงก์แปะมาด้วยแล้วทำพินัยกรรมที่โรงพยาบาลก็ต้องเชิญแพทย์ที่เป็นแพทย์ประจำเข้ามาว่าต้องมาให้การรับรองว่าสติสัมปชัญญะยังสมบูรณ์นะขณะทำพินัยกรรมนี้เพราะฉะนั้นไอ้นี่คือเขาจัดการในตอนที่เขายังคงมีสติอยู่เรื่องการจัดการมรดกมันยากตรงนี้นะตรงที่ว่าตอนแข็งแรงคนหลายๆคนไม่คิดจะเขียนพินัยกรรมเพราะเชื่อว่ายังไม่ตาย
อืม
ถูกไหมทีนี้ถ้าปป่วยล่ะก็คิดถึงการรักษาก็ไม่คิดถึงพินัยกรรมหรอกเดี๋ยวจะมีใครกล้าบอกตอนนั้นล่ะถูกไหมอย่างผมนอนป่วยพังงาพังงาพี่นิดจะเดินบอกไหมอาจารย์อาจารย์เขียนพินัยกรรมยังใช่ปะผมเคยบอกกับเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ทำงานแบงก์ตอนนั้นก็ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วแล้วก็กรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ยประกาศยกใส่ชื่อของเฉพาะพ่อแม่ไว้แต่เรารู้ว่าหนี้สินเนี่ยที่เขาก่อจะตกไปที่ภรรยาแล้วคุยมาว่าเฮ้ยไม่คิดจะแบ่งไปที่ภรรยามั้งเหรอเพราะว่าหนี้สินนายเนี่ยมันตกไปถึงเมียนะมึงเขาบอกไม่เป็นไรเอ่อพ่อแม่เขาแฟร์เดี๋ยวคงยกให้ต้องเข้าใจหนึ่งเรื่องนะสะใภ้วันที่ลูกชายตายเนี่ยสะใภ้เป็นคนอื่นเลยไม่ใช่
<chuckles> โอ้ ก็เพิ่งมีคดีไม่ ไม่นานมานี้เอง ยกมรดกให้ลูกชายได้ไม่นานลูกชายตาย เอ่อ รู้สึกจะเป็นบ้านมั้ง แล้วสะใภ้ไล่พ่อแม่ออกจาก บ้าน <chuckles>
เออใช่ไหม
เออ
ใช่มันมันคนละกลับฝั่งได้เหมือนกันใช่ว่ากลับฝั่งก็คือพอพอลูกชายตายใช่ไหม
อ้อ
แล้วแล้วคาดหวังว่าเดี๋ยวพ่อแม่ก็คงยกไปให้ที่ที่เมียเราเลยแต่ต้องเข้าใจว่าไอ้เมียเรามีหน้าที่ต้องเคลียร์หนี้แทนเราไหมแล้วหนี้จะเป็นหนี้ที่เราก่อด้วยนะใช่ไหมเออโชคดีเคสนี้ก็เลยพอฟังเสร็จเข้าใจก็เลยเพิ่มชื่อภรรยาเขาลงไปในกรมธรรม์ด้วยแต่ตอนนั้นก็ไปเคลียร์หนี้ผมก็ไปเจรจากับบรรดาเจ้าหนี้ทั้งหลายโดยเฉพาะบัตรเครดิตเลยไปเจรจาหลายเจ้าเลยในการที่เคลียร์หนี้กับในการปรับ haircut ทั้ง hair ทั้ง body เลยตัดปรับหนี้กันครึ่งบางบางแบงค์ให้นะเพราะรู้ว่าเจ้าเจ้าลูกหนี้ตัวจริงก็ตายไปแล้วเหลือแต่ภรรยาซึ่งเงินเดือนไม่เยอะเพราะการจัดการมรดกเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งในทางการเงินที่ต้องคิดตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่คิดเฉพาะคนที่มีทรัพย์สินเยอะนะคนทรัพย์สินธรรมดาธรรมดาแบบพวกเราทั้งหลายก็ควรต้องคิดตั้งแต่วันนี้ครับว่าต้องจัดการยังไงแต่ใครที่มีข้อสงสัยในเรื่องพวกนี้สามารถที่จะ add ไลน์ถามมาเป็นการส่วนตัวและปรึกษาเป็นการส่วนตัวได้ครับ
อา ครับ
เพราะเรื่องเราคงไม่ถามโจ้งๆกันในคอมเมนต์นะ
อืม
เดี๋ยว
เรื่องส่วนตัวนิดหนึ่ง อะ add LINE มาถามกันได้
นะครับก็มี add ไลน์มาเรื่อยๆมาปรึกษาปัญหาว่าตอนนี้จะจัดการเรื่องกรมธรรม์ประกันชีวิตมีอยู่เท่านี้จะทำไงแล้วตอนนี้หนี้สินมีจะเคลียร์กันยังไงจะวางแผนทางการเงินยังไงในสถานการณ์แบบนี้นะครับมาปรึกษาเข้ามาได้ครับ
ใช่ครับ
เพื่อนๆฟังเรื่องนี้แล้วคิดเรื่องนี้แล้วมองไปยังตัวเองคิดยังไงบ้างกับประเด็นนี้ลองแชร์มาในคอมเมนต์ดูนะครับ
อา ครับ หรือใครอยากปรึกษาก็ add LINE มาอย่างที่บอกนะครับ
ใครอยากได้ความรู้เพิ่มในเรื่องการบริหารการเงินส่วนบุคคลนะครับก็คือแผนการเงินพวกเราเนี่ยซึ่งมรดกก็คือเรื่องที่ก็ก็คุยกันด้วยเราจะมีจัดสัมมนาทางการเงินเนี่ยวางแผนการเงินส่วนบุคคลเนี่ยทุกทุกเดือนนะครับอย่างเดือนถัดไปจัดที่ไหนอ่ะเราติดตามข่าวๆได้เลยนะครับ
อา ครับ เอาเดือนนี้ก่อนอาจารย์ วันที่ ยี่สิบเจ็ดกุมภานี้
เออ อ่ายี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ถ้าใครดูคลิปนี้ทันนะยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เวลากี่โมงนะ
เวลา หกโมงครึ่ง ถึง สามทุ่มครึ่ง ครับ
ครับจัดกันที่แมคโดนัลด์กลาดเฮาส์รัชดานะครับห้องประชุมชั้นสองนะนะครับอยากเดินทางมาร่วมก็สามารถที่จะทำไงไป
แม็ก ก็ add LINE มาได้เหมือนกันนะครับ
เออ add ไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ค่าใช้จ่ายคนละ พันห้าร้อย เท่านั้นครับ
ครับ
อา
พันห้านี้ทั้งค่าสถานที่ค่าอาหารเครื่องดื่มไม่อั้นนะครับ
มากินมื้อเย็นกันที่นี่เลย อา
นะครับ
กินไปฟังสัมมนาไปจอย ๆ ครับ
เออคุยแต่เรื่องแผนเกษียณจะวางไงแผนมรดกจะจัดการยังไงนะครับควรจะวางแผนการเงินออมกันยังไงจัดสรรเงินกี่ส่วนควรทำยังไงเราคุยกันในในคอร์สนี้ครับ
อา ครับ
แล้วก็ไม่มีไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องเตรียมเงินมาเปิดบัญชงบัญชีอะไรนะ
<laughs> ไม่มีครับ ไม่มี
โอ้ไม่มีไม่มีไม่เปิดพอร์ตอะไรทั้งนั้นไม่ลงทุนอะไรกันทั้งนั้นในที่นี่โอเคป่ะ
โอ
แล้วก็ไม่ต้องมาซื้ออะไรไม่ขายอะไรด้วยนะ
้ ใช่ คือไม่มีอะไรขายครับคอร์สนี้
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามานะครับ หรือแชร์เรื่องนี้ไปเยอะๆนะครับ
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ